สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กันที่ตลาดน้ำท่าคานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมข้างในกันดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะพายเรือมา แล้วก็นำสินค้ามาขายกันที่ตลาดแห่งนี้เนาะ นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ สุดยอด โอ้กระเพาะปลา กระเพาะปลาขายไงครับเนี่ย
ยี่ห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท
จ้า
เอาสองถ้วยเนาะ เอาสองถ้วยครับ
เส้นหมี่ไหม เส้นหมี่ไหม
เอาหน่อยเดียวก็พอ ตลาดนี้ออกกันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ครึ่งอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
หมุนหมุนเอาเก้าอี้ขึ้นให้ทีดิ
นี่นะครับ กระเพาะปลายี่สิบห้าบาท
อ่าเก้าอี้
อันนี้ไม่ใช่หน่อไม้นะครับ เป็นยอดมะพร้าว ร้อนนะ ต้องเป่าก่อน อืม อืม นี่ ที่โชว์
อ้วนกับแก่เขาพอกันวะ
อืม โอ้โห นี่ ขายข้าวต้มมัด ขายข้าวแกง เรือขายข้าวแกงนะ โอ้โห ลำนี้ขายของชำครับ โอ้โห เรือของชำเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเกิดมาครับ เพราะว่า เราอยู่โซนทะเลภาคตะวันออกเนาะ นี่เป็นอย่างนี้เลย อีกลำกำลังพายมาเลยครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เรือเยอะเลยนะครับ นี่ เป็นสายเลย โอ้โห ลำนี้ คุณยายเขาขายเป็น ข้าวเหนียวย่างเนาะ โอ้โห นี่นะครับ ตลาดเช้าๆนี่เราต้องมาแต่เช้าเลยนะ เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สาคู ชาวบ้านเขาก็จะพายเรือมากันอย่างนี้เนาะ โอ้นี่เป็นก๋วยจั๊บครับ
จับสองครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้นะครับ ขายกันบนเรือแบบนี้เลย ที่ตลาดน้ำท่าคา โอ้โหกลิ่นน้ำซุปหอมมาก โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ มาเช้าๆนี่ อากาศสดชื่นมากเลย นี่ ใครอยากชมบรรยากาศตลาดน้ำแท้ๆที่นี่ มีให้นะครับที่ตลาดน้ำท่าคา